มาคุยกันใหม่สัปดาห์หน้าแล้วกันเดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันค่ะ วันนี้น้องๆก็จะพาไปพบกับเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ไปติดตามจากน้องมาญ่ากันค่ะ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ สิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะคะ แต่ปัจจุบันสิ่งแวดล้อมได้ถูกทำลายลงไปมาก และวันนี้น้องมาญ่ามีวิธีรักษาสิ่งแวดล้อมมาฝากกันค่ะ สิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น ต้นไม้ ภูเขา ดิน แร่ธาตุ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น บ้านเรือน ถนนหนทาง โดยทุกอย่างนั้นเชื่อมโยงในการดำเนินชีวิตของคนเราทั้งสิ้นนะคะ แต่สิ่งแวดล้อมได้ถูกทำลายไปมาก เช่น การตัดต้นไม้ทำลายป่า ก่อให้เกิดสภาวะเรือนกระจก ทำให้โลกของเราร้อนขึ้น การปล่อยมลพิษจากโรงงานอุตสาหกรรม ควันรถจากท่อไอเสียรถยนต์ สิ่งเหล่านี้ทำให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไป เราควรรักษาสิ่งแวดล้อมให้อยู่นานๆ โดยเริ่มจาก 1. ประหยัดไฟ การเปลี่ยนหลอดไฟจากหลอดไส้เป็นหลอดประหยัดไฟ 1 ดวงจะช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้นะคะ 2. ขับรถให้น้อยลง ระยะทางใกล้ๆ ใช้วิธีเดินหรือขี่จักรยานแทน 3. รีไซเคิลของใช้ เช่น ถุงพลาสติก ใช้แล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ 4. ช่วยกันปลูกต้นไม้ เพราะการปลูกต้นไม้ 1 ต้นจะช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง 1 ตันเลยนะคะ และ 5. ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราไม่ใช้แล้ว ประหยัดพลังงาน รักษาสิ่งแวดล้อม และยังประหยัดตังค์ในกระเป๋าด้วยนะคะ วิธีง่ายๆเหล่านี้ ถ้าเราทุกคนช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจังแล้ว เชื่อว่าสิ่งแวดล้อมจะอยู่กับเราไปอีกนานแน่นอนค่ะ สงสัยต้องรีบกลับบ้านไปเชิญคุณพ่อคุณแม่มาช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมนั่นแหละค่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมนำไปปฏิบัติตามกันนะคะ รักษาสิ่งแวดล้อมเพื่อโลกที่น่าอยู่ของเราค่ะ น้องมาญ่าเด็กหญิงชยาพัฒน์พิมพ์ทอง เด็กคิดเด็กทำรายงาน สวัสดีค่ะ
รักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ยเพื่ออนาคตของหนูเองแล้วนะลูกนะ
น้องมายา น้องยายา
คุณย่า
แต่กี้มี